อยากให้พูดในเรื่องของประเด็นนายจ้างไม่เห็นด้วยเรื่องพรรคการเมืองที่ใช้นโยบายประชานิยมในการหาเสียงอะค่ะ โดยชูประเด็นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเพื่อหาเสียงเป็นนโยบายชวนเชื่อค่ะ อยากให้พูดกับว่าตรงจุดนี้เลยค่ะว่าทางที่เราหารือในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้เนี่ยเรามองว่าก.ล.ต.เนี่ยควรจะต้องกำหนด เรื่องของการหาเสียงไม่ให้เอาเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำมาใช้ในการหาเสียงทางการเมือง เพราะจริงๆแล้วเรื่องของไตรภาคีเนี่ยเรามี อนุกรรมการจากฝั่งนายจ้าง ลูกจ้าง ภาครัฐนะคะ แล้วก็ทั้ง3ไตรภาคีนี้มีกระบวนการมีอนุกรรมการทุกจังหวัด ผ่านจากอนุกรรมการจังหวัดมาก็มาอนุกรรมการทบทวน จากอนุกรรมการทบทวน ก็มาถึงค่าอนุกรรมการไตรภาคีค่าแรงขั้นต่ำซึ่งทั้ง3กระบวนการนี้ก็มีทั้ง3ฝ่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นเรื่องของ procedure ที่มันเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว ก็ไม่ควรจะมากำหนด อีกทั้งเรามองว่าที่เราพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีก็อธิบายให้ท่านฟังว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนั้นเราไม่ได้ขึ้นเฉพาะแรงงานที่เข้าใหม่ แต่แรงงานที่ทำงานครบปี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือน เขาก็มีการปรับขึ้น ถึงแม้ค่าแรงขั้นต่ำคนเข้าใหม่จะขึ้น เราก็ต้องขึ้นให้คนอยู่กับ เพราะเราต้องการให้คนที่มี skill อยู่กับเรา ไม่ต้องการให้เขาหนีออกไปอยู่ที่อื่น ใช่ไหมคะ แล้วอีกทั้งเราก็มีการปรับตามความสามารถ คือ skill performance ของพนักงาน อีกระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
ค่ะในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนประเมินความเสี่ยงแล้วก็พิจารณาแก้ไขในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องการจ่ายค่าชดเชยอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรื่องนี้ทางท่านรัฐมนตรีก็ให้ทางกรมสวัสดิ์นะชี้แจงว่า
ใช่ครับ
จากการทำประชาวิจารณ์มาทุกภาคส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย แต่ก็ต้องรอวันที่ 17 นี้จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
17มีประชุม
ในเรื่องของการเสนอให้ภาครัฐแล้วก็กรมสรรพากรนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ upskill reskill อย่างเงี้ยค่ะให้แก่พนักงานเพื่อพัฒนาในเรื่องของความสามารถตรงจุดนี้คือมีเหมือนมีข้อเสนอให้เกี่ยวกับว่านายจ้างสามารถเอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปเกี่ยวกับพวก ลดหย่อนภาษีได้แล้วอันนี้คือประชุมแล้วเกิดยังไงขึ้นบ้างคะ
ก็ฝากท่านรัฐมนตรีไว้ว่า อยากให้นำเสนอครม.ว่าถ้ามันเป็น เทคโนโลยีเนี่ยที่นายจ้างเขานะได้ลงทุนไปเพื่อ ให้ผลิตสินค้ามีคุณภาพดีขึ้นมี productivity สูงขึ้นเขาลงทุนเยอะแล้วว่าเนี่ย ทางภาครัฐก็ควรสนับสนุนเขาเช่นให้เขาเนี่ยสามารถเอาค่าใช้จ่ายในส่วนของการพัฒนาเนี่ยมาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้2เท่านะคะสำหรับบริษัทที่เขามีกำไรแต่บริษัทที่เขาไม่มีกำไรหรือเขามีขาดทุนสะสมเนี่ยก็น่าจะให้เขาคืนได้บ้างอย่างน้อย 50% ของเงินที่เขาลงทุนไป อันนี้ท่านก็รับว่าท่านจะหารือแต่ว่าให้ทางสภาเราเนี่ยทำเป็นหนังสือชี้แจงเพื่อที่ท่านจะได้นำเสนอครม.ต่อไปค่ะ
แล้วก็อยากค่ะ
ค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการพัฒนาให้คนเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นนะคะแล้วสามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่ตรงกับนโยบายภาครัฐอยู่แล้วว่าเราต้องการให้คนงานเนี่ยมีค่าแรงที่สูงขึ้นตามความสามารถแล้วก็สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ค่ะ
ในเรื่องของเงินประกันสังคมล่ะคะในส่วนที่มีการนำเสนอให้สามารถนำเงินชราภาพออกมาใช้ในระหว่างที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ก็ดี39ก็ดีตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ทางท่านเลขาธิการประกันสังคมท่านก็แจ้งว่าเดิมเนี่ยเรื่องนี้ได้มีการนำเสนอเข้าครม.ไป เรียบร้อยแล้วว่าจะให้สามารถเบิกมาใช้ได้ 30% ใช่ไหมโดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ แต่บังเอิญครม.ก็ปิดไปซะก่อน ยุบไปซะก่อนก็เรื่องนี้เลยพักไว้ท่านรัฐมนตรีเลยเรียนท่านเลขาว่าแล้วจะเริ่มสามารถ ทำเรื่องเสนอใหม่ได้ไหมท่านก็บอกจะเร่งทำให้แล้วก็นำเสนอครม.ให้เร็วที่สุด ซึ่งดิฉันก็ฝากท่านว่าอยากให้รวดเร็วเพราะเห็นแก่พวกที่ แรงงานที่เขาเกษียณเขาไม่มีเงินใช้ มาควรจะให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ใช้เงิน
อ่า
ตอนเขามีชีวิตอยู่ ค่ะ
อืม
ค่ะในส่วนที่เขาควรจะได้ถ้ารอให้เขาตายเขาก็ไม่ได้ใช้
ครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมาก
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่นะคะเดี๋ยวมองกล้องกลางเลยค่ะ